สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
ครบเครื่องเรื่องเครือข่าย
ครบเครื่องเรื่องเครือข่าย ซึ่งวันนี้ผมอำนาจจารุมณีโรจน์ครับ
ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงสวรักษ์สินสมุทรค่ะ
ซึ่งทั้งสองคนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายครูดีของแผ่นดินให้กับคุณครูทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการได้รับฟังกันครับ
ค่ะ เพราะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง high season ที่เราจะมีการประเมินค่ะ
ใช่ครับ ประเมินเกี่ยวกับอะไรนะครับ คุณสวรักษ์ครับ
ประเมินเครือข่ายครูดี
ใช่ ซึ่งคุณครูทุกคนคงอยากจะรู้ว่า
ใช่
เอ๊ะ จะประเมินอะไร จะประเมินอย่างไร ซึ่งเทปนี้เราจะมีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินเพื่อรับรางวัลเครือข่ายครูดีของแผ่นดินกันครับ
ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูการประเมินเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้การประเมินเราจะประเมินเพื่ออะไรคะ
หลายคนสงสัยเนอะประเมินไปเพื่ออะไร
ใช่ สงสัยมากใช่ค่ะ
ก็ต้องเรียนคุณครูเครือข่ายครูดีของแผ่นดินทุกท่านนะครับ ว่าการประเมินครั้งนี้เป็นการประเมินเพื่อรับรางวัลเครือข่ายครูดีของแผ่นดินเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทครับ แต่อยากจะเรียนทุกท่านว่ารางวัลเนี่ยเป็นเพียงผลพลอยได้ ไม่ใช่เป้าหมายวัตถุประสงค์หลักของเรา แต่สิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใดคุณครูจะได้รู้จักตัวเองครับ ว่าวันนี้ความเป็นครูดีของแผ่นดินตามตัวบ่งชี้ทั้ง 19 ตัวบ่งชี้เนี่ยคุณครูมีมากน้อยแค่ไหนแล้ว แล้วเมื่อคุณครูเห็นตัวเองชัดเจน อีกหน่อยเวลาคุณครูจะพัฒนาตนเอง หรือวางแผนพัฒนาตนเองตาม ID Plan คุณครูจะได้มีข้อมูลในการวางแผนไงครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณสาวรักษ์เคยเขียน ID Plan ไหมครับ
ค่ะ เคยเขียนค่ะ
เป็นไงครับ
ก็จะเขียนเอาดูจุดมุ่งหมายการทำงานของเราเป็นตัวตั้งว่าเราทำงานไปเพื่ออะไรแล้ว
ครับ แต่ครั้งนี้พอคุณครูสาวรักษ์จะเขียนเนี่ยคุณครูสาวรักษ์จะมี Database หรือข้อมูลฐานตรงนี้มาประกอบในการเขียนให้ง่ายยิ่งขึ้นว่าเรื่องนี้เอ้ยเรามีแล้วเราควรจะพัฒนาต่อไหมเรื่องนี้เรายังไม่มีเราควรจะพัฒนาต่อไหม
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเขียนอนาคตจะมี baseline ตรงนี้เป็นข้อมูลที่ช่วยคุณครูในการพัฒนาได้ง่ายขึ้นด้วย
ค่ะ
ID Plan จะไม่เป็นเพียง plan ที่นิ่งต่อไป
อืม
ID Plan ในอนาคตจะเป็น plan ที่คุณครูจะพัฒนาตัวเองได้ด้วยครับ
ค่ะ
ชัดเจนไหมครับ
ค่ะ ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนค่ะ
โอเคนะครับ
ทีนี้กรอบในการประเมินล่ะคะอาจารย์อำนาจมีอะไรบ้างคะ
ง่ายๆเลยครับกรอบการประเมินของเราประเมินตามตัวบ่งชี้ทั้ง 19 ตัวบ่งชี้ครับทั้งครองตนครองคนแล้วก็ครองงานทุกคนจำได้ใช่ไหมครับครองตนมีอะไรบ้างครองคนมีอะไรบ้างและครองงานมีอะไรบ้างรวม 19 ตัวบ่งชี้ไม่ประเมินเกินนั้นเลยแค่นี้ผมว่าคุณครูก็อาจจะแบบโอ้โหรู้สึกเยอะก็ได้นะครับแต่เราคุยกันตั้งแต่เริ่มเข้าโครงการแล้วว่าเราจะพัฒนาคุณครูตามตัวบ่งชี้ทั้ง
อืม ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะ
19 ตัวบ่งชี้นี้งั้นกรอบการประเมินของเราก็คือ
ค่ะ
ตาม 19 ตัวบ่งชี้นี้
ค่ะ
เพื่อความชัดเจนคุณสาวรักษ์เคยเห็นเอกสารตัวนี้ไหมครับ
ค่ะ เคยเห็นค่ะ
มันคือเอกสารตัวอย่างพฤติกรรมตามตัวบ่งชี้ ซึ่งจริงๆทางโครงการของเราเนี่ยได้เผยแพร่ให้กับคุณครูทุกท่านไปหมดแล้วไม่รู้คุณครูเห็นหรือเปล่านะครับ
ไปหมดแล้วใช่ค่ะ ใช
ถ้าไม่เห็นไปตามหาตัวนี้นะครับ
่
ว่าเอ๊ะมันอยู่ไหน
ค่ะ
ซึ่งการประเมินครั้งนี้ก็จะยึดกรอบตัวนี้แหละครับ
ค่ะ
เป็นกรอบสำคัญในการประเมิน ซึ่งในนี้จะมีตัวอย่างพฤติกรรมที่เราจะดูว่าคุณครูเป็นตามนี้จริงไหม
ค่ะ
แล้วเครื่องมือต่างๆก็จะคล้ายๆแบบนี้แต่ไม่เหมือนแบบนี้นะครับ
อืม
แต่คล้ายๆแบบนี้กลับไปหาให้ดีนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เจอก็เปิดเว็บไซต์เรานะครับ Facebook เราก็มีนะครับ ไปค้นเอาในนั้นตามนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านเอาเองนะครับ
ค่ะ
มีแค่ 10 หน้าเองครับ เล็กน้อย
แค่ 10 หน้าเอง 19 ตัวบ่งชี้
10 หน้าเอง ให้ผมอธิบายตอนนี้ก็คงจะหลับกันหมดนะครับ <laughs> เราคงไม่อธิบายนะครับ
<chuckles>
โอเคครับ
ค่ะ ก็จะดูตัวบ่งชี้แล้ว แล้ววิธีการประเมินล่ะคะ
โอ้โหวิธีการประเมินนี่ต้องบอกว่าโครงการนี้ไฮเทคไฮโซ
อื้อฮือ
หลายคนบอกเวลาประเมินนี่ต้องทำเล่ม เคยทำเล่มผลงานส่งไหมครับ
โอ้ ยากมาก เหนื่อยมาก
แล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็โอ้โหเขียนกันมันเลย
อะไรก็ไม่รู้ <chuckles>
<laughs> ไม่รู้เขียนจริงเขียนไม่จริงก็ไม่รู้เขียนกันสนุกสนานเลยทีเดียวเชียวโครงการนี้ท่านไม่ต้องกังวลเราไม่มีการให้ทำเล่มผลงานส่ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ อืม ดีค่ะ ดีมากเล่ย
แต่ทานอาจจะกังวลเล็กน้อยแต่เราประเมินผ่านออนไลน์ครับบังเอิญเราเป็นคุณครูในศตวรรษที่ 21นะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะบ่นว่าเอ๊ะโครงการนี้เราใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นแล้วก็เลยไม่ได้ประเมินแสดงว่าทักษะในศตวรรษที่
อืม ค่ะ อื ม
21 ของคุณครูอาจจะต้องเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครั่บเพราะจริงๆการประเมินตรงนี้เราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เพื่ออะไรเพื่อตัวคุณครูนะครับบางทีฝ่ายข้อมูลเราอาจคีย์ข้อมูลผิดเป็นไปได้ไหมครับ
ใช ค่ะ อืม เป็นไปได้ค่ะ
พอคีย์ข้อมูลผิดคุณครูก็
ก็ผิด
เสียผลประโยชน์แล้วอ้าวก็ประเมินฉันไม่ได้ติ๊กอย่างนี้แต่คนคีย์ผิด
ใช่ ใช่มันเออใช่ๆ
มาโทษเจ้าหน้าที่ก็
ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยอืม
ไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณครูติ๊กเอง
ใช่ค่ะ
ถูกผิดก็คุณครูก็เป็นคน
ทำเอง
ติ๊กเอง
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งเราอันที่หนึ่งคือจะประเมินผ่านออนไลน์
อือฮึ
นะครับอันที่สองไม่ใช่มีประเมินผ่านออนไลน์เท่านั้นครับเรายังมีการดูร่องรอยจาก Facebook
อืมค่ะ
เคยโพสต์ Facebook ใช่ไหมครับ
เคยบ่อยค่ะ
แล้วในโครงการเราก็เรียนคุณครูทุกท่านแล้วว่าให้โพสต์ผ่าน
โพสต์ใน
Facebook แล้วให้ติด
ใช่ แฮชแท็ก
Hashtag
ใช่ค่ะ
ถ้าลืมติด Hashtag ก็ร่องรอยก็จะน้อยแต่ไม่ได้แปลว่าคะแนนน้อยตามนะครับแต่ร่องรอยน้อยกรรมการก็จะถามเยอะหน่อยไงครับ
อือฮึ
<laughs> เพราะไม่เห็นร่องรอยเลยใครที่ไม่เคยโพสต์เลยก็ร่องรอยไม่มีเลยก็จะถามเยอะหน่อยแต่ถ้าใครมีร่องรอยกรรมการก็ดูง่ายหน่อย
ใช่ค่ะ ถามเยอะหน่อยค่ะ ดูง่ายหน่อย
แต่ถ้าไม่มีร่องรอยก็ อาจจะถูก
ตอบคำถามเยอะหน่อย
ตอบคำถามเยอะหน่อยว่าอันนั้นยังไงอันนี้ยังไงอย่างเงี้ยนะครับและอันที่3กรรมการลงไปดูสภาพจริงด้วย
ใช่ใช่ค่ะ อื
อย่างนี้โอเคไหมครับมีประเมินผ่านออนไลน์
ค่ะ ใช่
มีการดูร่องรอยผ่าน Facebook ที่ท่านติดแฮชแท็กไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการลงเยี่ยมสภาพจริงแต่ต้องเรียนก่อนนะครับว่าเราคงไม่สามารถไปเยี่ยมทุกกลุ่มได้
ใช่ค่ะ
เราจะเยี่ยมเฉพาะกลุ่มที่มีคะแนนผ่านเกณฑ์มาตรฐานเท่านั้น
อืม
งั้นท่านถ้ากลุ่มไหนมีกรรมการลงไปควรดีใจไหมครับ
ดีใจผ่านแล้ว
ผ่านเบื้องต้นแล้วมีสิทธิ์ได้รับรางวัล
เออผ่านเบื้องต้น อ๋อเดี๋ยวอาจารย์นะคะแล้วเกณฑ์ผ่านคะแนนผ่านเท่าไหร่คะจึงจะผ่านค่ะ
โดยเฉลี่ย ก็คือ ทุกหัวข้อได้3ขึ้นไป
อื
ครองตนก็ได้3ขึ้นครองคนก็ได้3ขึ้นครองงานก็ได้3ขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งได้3ขึ้นเราก็ไปแล้วนะครับเพราะบางทีให้ครบ 19ตัวบ่งชี้3ขึ้นหมดนี่มัน
ม ค่ะ อ๋อ ยากนะ
ยากเกิน
ยากยากยาก
งั้นเราก็เลยมีรางวัลแบ่งเป็น4 ประเภท
โอ
ประเภทครอง้ตนดีเด่นครองคนดีเด่นครองงานดีเด่นแล้วก็ดีเด่นทั้งครองตนครองคนครองงาน
อืม สามด้านเลย
3ด้านเลยงั้นบังเอิญถ้าปีนี้เราเก่งแต่เรื่องครองตนเรื่องอื่นยังไม่ได้เราก็จะไปดูแต่ครองตนถ้าเกณฑ์เกิน 3คะแนน
อืมเกณฑ์ผ่านอา
นึกออกใช่ไหมครับด้านไหนเกิน3เราก็จะไปดูด้านนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ด้านไหนไม่เกินก็ไม่ไปดูแต่ถ้าไม่เกินสักด้านเลยก็ไม่ไปดูสักด้าน
ก็ประเมินเพื่อพัฒนาตัวเอง
ใช่ครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่สำคัญของโครงการนะครับเป็นการประเมินเพื่อพัฒนาไม่ใช่ประเมินเพื่อตีค่า
ค่ะ
หลายโครงการเป็นการประเมินเพื่อตีค่าแล้วก็เอาได้เอาตกแต่ตรงนี้เรากำลังให้คุณครูรู้สึกว่าการประเมินเนี่ยผมเปรียบเทียบว่าเหมือนหมอดูคุณสวรักษ์ชอบดูหมอดูไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ <chuckles> ไม่
ไม่ชอบแต่ผมว่าคุณผู้หญิงเนี่ยคุณครูผู้หญิงเนี่ยชอบดูกันเยอะ
อื
ใช่ไหมหรือเวลาดูนิตยสารชอบมีแบบทดสอบทางจิตวิทยาอยู่หลังเล่ม
ม อื มค่ะ
แล้วก็ชอบไปติ๊กติ๊ก ฉันเป็นคนแบบไหนได้คะแนนเท่าไหร่โครงการเราทำคล้ายๆแบบนั้นนะครับไม่ใช่เป็นประเมินเพื่อเป็นตัวเลขที่เอามาจับผิดหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่เพื่อให้คุณครูเห็นตัวเองชัดขึ้นแล้วก็จะได้พัฒนาตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นมันจะออกมาแบบนี้ดีไหมครับ
ได้คะแนนเท่าไร อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะดีมากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงการนี้อยากให้ท่านรู้สึกประเมินเพื่อให้เห็นตัวเองอย่าไปมองว่าประเมินคือเรื่องที่ต้อง
อืม ซีเรียสจังเลยจะต้องแข่งขันเอาให้ได้อืม
ซีเรียสเคร่งเครียด อยากให้เปลี่ยนมุมมองใหม่แบบนั้นนะครับซึ่งในเฟสหน้า
ค่ะ
คุณครูที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยครับเราจะให้คุณครูได้เห็นตัวเองเป็นระยะระยะ
อือฮึ
ไม่ใช่มาเห็นทีเดียวตอนท้ายแบบนี้เพื่อให้คุณครูได้
อืม ดูพัฒนาการของตัวเองใช่ดีค่ะ
พัฒนาการของตัวเองอย่างนี้ดีไหมครับ แล้วถ้าเชื่อว่าอย่างเงี้ยคุณครูทุกคนก็จะรู้สึกอ๋อตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ
ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว
มีการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
หรือตกไปตรงนั้นแล้วจะได้รีบสปีดตัวเองขึ้นมาอันนี้นะครับที่เมื่อกี้คุณสวรักษ์ถามผมนะครับ
ค่ะ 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 แล้วผู้ที่เกี่ยวข้องในการประเมินล่ะคะมีใครบ้างอืม
ตอนนี้วิธีการประเมินของเรานะครับเราประเมินผ่านออนไลน์ อันที่ 1คือคุณครูประเมินตนเอง
อืม ค่ะครูประเมินตัวเอง
โอเค ซึ่งประเมิน มั่วเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเกินจริงน้อยกว่าความเป็นจริง
เอออืม อ๋อต้องรู้ตัวเองแล้วคุณครูจะต้องรู้ตัวเองแล้ว
ผมอยากจะย้ำอันนี้ต้องกาดอกจันไว้เลยนะครับคุณครูฟังชัดๆนะครับถ้าประเมินตนเองแล้วให้ข้อมูลเท็จ แม้เพียงข้อเดียว ถ้ากรรมการตรวจสอบว่าให้ข้อมูลเท็จ
เป็นยังไงคะ
คุณก็หมดสิทธิ์รับรางวัลใดๆเลยนะครับ
โอ้เพราะฉะนั้นจะต้องมีความซื่อสัตย์
แม้เพียงข้อเดียว ต้องมีความซื่อสัตย์เราไม่อยากเห็นการประเมินที่หลอกลวงกันนะครับเพราะเราเป็นครูดีของแผ่นดินเราทำอย่างไรเราก็เขียนไปอย่างนั้นตามจริงมันไม่
ค่ะ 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 ตามจริง
ได้มีผลต่อการเรื่องขึ้นเงินเดือนอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นแต่เราประเมินเพื่อเห็นตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็บุคคลที่ร่วมประเมินก็คือมีผู้เกี่ยวข้องตั้งแต่ผู้บังคับบัญชานะครับเพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชาหรือนักเรียนแล้วก็ชุมชน
ขอขาดบาดตายอะไรเลยใช่ไหมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าคุณครูทุกท่านส่งรายชื่อของบุคคลเหล่านี้มาแล้วใช่ไหมครับซึ่งระบบจะทำการประเมินเพียงกลุ่มละ1คนผู้บังคับบัญชา 1คนเพื่อนร่วมงาน1คน
อื มอืม
นักเรียน1คนแล้วก็ชุมชน1คนเพื่อประเมินท่าน
ไม่ยาก ใช่ค่ะ
นะครับแต่ที่สำคัญบุคคลเหล่านั้นเขาจะได้รับรหัสได้รับ SMS หรือได้รับอีเมลเพื่อเอารหัสนั้นมากรอกงั้นจะมามั่วไม่ได้นะครับเอาใครมาประเมินแทนกัน
ไม่ได
ไม่ได้เพ้ราะพอไม่มีรหัสเป็นรหัสส่วนตัวถ้ารหัสไม่ตรง
เป็นรหัสลับ อืม ระบบไม่รับอืมค่ะ
ระบบมันไม่รับ เพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้แล้วนะครับคุณครูอย่าไปเอาใครมาประเมินเด็ดขาดแล้วเขาก็จะแบบประเมินไม่ได้แล้วคุณครูก็จะมาบอกว่าทำไมก็ประเมินไม่ได้แสดงว่ารหัสผิดนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องได้รับรหัสซึ่งเราจะแจกรหัสเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ยังไม่มีใครได้แน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ คอยติดตามต่อไป
คอยติดตามต่อไปนะครับอันนี้ก็ถามว่าใครเกี่ยวข้องบ้างอย่างนี้เขาเรียกว่าประเมิน540
ค่ะ
องศา
โอ้โฮ
เคยได้ยินไหมคุณครูสาวรักษ์
อื บนล่างซ้ายขวา
คือปกติเราเคยได้ยินแต่ 360
สองรอบสามรอบ360 องศา
360นี่คือแค่รอบ
ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
โครงการนี้
540
540
ไม่ธรรมดา
ทำไมถึงเรียกว่า540เพราะเรามีบุคคลภายนอกมาร่วมประเมินด้วย
อืมค่ะ
แล้วที่สำคัญเราลงไปเยี่ยมด้วย
อืมลงพื้นที่จริงด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงการของเราเนี่ย540 องศา ไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเรา
ไม่ธรรมดานะ ค่ะ
ต้องการที่จะพัฒนาจริงๆนะครับโอเคเป็นอย่างนั้นครับบางคนถามว่าข้อคำถามเป็นแบบไหนเป็นแบบ rating scale หรือเปล่าหรือเป็นแบบไหน
เออนั่นสิเออ
เราต้อง เราไม่ใช่ติ๊ก1 2 3 4 5แบบนั้นนะครับ
เอ๊ะเป็นยังไงนะ
คือเราจะเป็นเกณฑ์วัดแบบคุณภาพ
อืม
ไม่ใช่แบบทุกข้อเหมือนกันหมดคือเป็นเกณฑ์วัดคุณภาพเช่นเราอาจจะมีคำถามว่าคุณครูประชุมกันมีความประชุมกันบ่อยแค่ไหน
อาต้องตอบตรงกันใช่ไหมคะ
ก็ไม่ ใช่ว่ามากน้อยปานกลางมากที่สุดน้อยที่สุดไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราจะเป็นคำถามตัวเลือกเนี่ยเป็นเกณฑ์คุณภาพเลยเช่นประชุมอย่างน้อยเดือนละ
เออมันไม่ อืม ครั้ง
ครั้งเดือนละ3ครั้งเดือนอะไรเป็นคำถามแบบนี้เลยในทุกๆแทบทุกข้อคำถามไม่ใช่แบบ
อืม
ประชุมกันมากน้อยแค่ไหนมากมากที่สุดปานกลางน้อยน้อยที่สุดไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูสบายใจได้ว่าคุณครูมาติ๊กแบบ
ค่ะ
ลวกๆเร็วๆไม่ได้
ไม่ได้ จะต้องวิเคราะห์ให้เรียบให้ดี
ต้องอ่านให้ดีแล้วก็ต้องเราทำตอบตามความเป็นจริงนะครับงั้นต้องตรงนี้อาทิตย์ที่ถามว่าข้อคำถามเป็นยังไงเนี่ยครับ
ตอบตามความเป็นจริง ค่ะ อืม อ้าวแล้วคุณครูจะได้อะไรจากการประเมินตรงนี้ล่ะคะ
ผมว่าสิ่งที่สำคัญอย่างที่เมื่อกี้เรียนแล้วว่าคุณครูจะรู้จักตัวเอง
อืม
ว่าความเป็นครูดีของแผ่นดินตอนนี้คุณครูอยู่ในระดับใด ซึ่งมันจะทำให้ตัวเองเห็นตัวเองชัดขึ้นแล้วถ้ากลุ่มของคุณครูผ่านคุณครูก็จะได้รับรางวัลไงครับ
อืม
ที่จะเป็นความภาคภูมิใจว่าเราเป็นครูดีของแผ่นดินที่สมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ถามว่าเรามาสมัครในโครงการบางตัวบ่งชี้เราก็ยังไม่ได้
ไม่ได้
ถูกไหมครับแต่ถ้าตรงนี้โครงการก็จะเหมือนกับรับรองว่าตามตัวบ่งชี้นี้คุณครูได้แล้วตรงนี้คุณครูได้แล้วอย่างนี้โอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเราจะเริ่มมีการประเมินกันเมื่อไหร่คะเออ
จริงๆเนี่ยโครงการจะประเมินท่านในวันที่1กุมภา
อีกไม่นาน
ใช่ครับบาง
อืม
จริงๆเราจะประเมินวันที่1แต่ตอนนี้ทราบมาว่าจะมีการสอบ O-NET
สอบอ๋อใช่4-5จะมีการสอบ O-NET ใช่ค่ะ
4-5 สอบ O-NET ก็เลยเราก็เลยจะขยับไปกลัวคุณครูกังวลว่าโอ้ไหนจะสอบ O-NET ไหนจะประเมินเดี๋ยวมันมึนมันเครียดอะไรเยอะแยะไปหมดเราก็เลยจะเลื่อนการประเมินออกไปนะครับเป็นสัก
อืม เครียด
หลังวันที่10กุมภาพันธ์
หลังวันที่10
นะครับ
ก็พอได้อยู่เนาะคุณครูก็จะว่างว่างอยู่ใช่ค่ะ
ก็พอได้คุณครูก็จะว่างแล้วนะครับแต่ช่วงเวลาประเมินเราไม่ได้มีให้ประเมินทั้งเดือนนะครับเราจะมีช่วงเวลาในการประเมินแค่ประมาณ1อาทิตย์ไม่เกิน2อาทิตย์เท่านั้นเอง
อืม
นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่จำกัดนะครับซึ่งคุณครูอย่าคิดนะครับว่าคุณครูจะไปบอกข้อสอบกัน
เออ
บางคนอาจจะบอกเฮ้ยเธอไปทำก่อนสิเดี๋ยวฉันจะมาบอก
เราทำพร้อมกัน
หรือทำพร้อมกัน
ข้อสอบไม่เหมือนกัน
ข้อสอบไม่เหมือนกัน
เออ
เพราะมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์ไงครับมันไม่ใช่กระดาษที่แบบข้อมัน fix แบบนี้มันเป็นระบบคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นระบบมันจะทำการ
อืม อืม
random มันทำการสลับข้อได้มันทำการเปลี่ยน choice ได้
ใช่ใช
งั้นคุณครู่จะบอกเฮ้ยข้อ1ตอบ อันนี้ข้อ2ตอบอันนี้ข้อ3 ตอบอันนี้ไม่ได้เพราะว่าข้อสอบมันข้อแบบสอบถามมันสลับข้อสลับไปสลับมาเพราะฉะนั้นคุณครูอย่าไปบอกแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆงงหมดว่าข้อไหนเป็นข้อไหนนี่ผมบอกไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปบอกกันเลยแล้วเอามาคุยกันพอได้นะครับแต่ก็ถ้ากรรมการลงไปดูแล้วสภาพจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นก็
ไม่ได้แล้ว ค่ะ งงหมดเลยใช่ใช่ ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีครับตอบตามความเป็นจริง
อืม ดีที่สุด
ดีที่สุดสบายใจที่สุดนะครับนอกจากจะบอกกันไม่ได้แล้วนะครับคุณครูเวลาทำเนี่ยผมต้องเรียนคุณครูว่าถ้าจะทำแบบทดสอบที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับตอนนี้มันเป็นกระดาษนี่คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันออกมาแล้วนะครับบางคนมีคนมาถามผมเครื่องมือมันจะเป็นจริงเหรอมันจะได้จริงเหรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่เชื่อโครงการ ต้องบอกว่านี่เครื่องมืออยู่ในมือครับ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ผมปริ้นออกมา แล้วผมให้ผู้ทรงคุณวุฒิอะไรตรวจสอบดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านบอกว่าโอ้โหดีมากๆเลย
เราไม่ได้ทำขึ้นมาลอยๆตรวจสอบอือฮึใช่ค่ะ
ใช่ เรามีการทดสอบทุกอย่างอย่างชัดเจนตามหลักวิชาการนะครับก็ทางผู้ทรงคุณวุฒิเราก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่อยากจะเรียนท่านว่าเวลาทำแบบทดสอบเนี่ยนะครับ ประเมินตนเองตรงนี้หาเวลาสักชั่วโมงหนึ่ง นะครับ ต้องจัดสรรเวลาสัก1ชั่วโมงในการทำแบบทดสอบตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็นการประเมินทั้งเรื่องของ ครองตนก็คือเรื่องของตัวเอง
ของตัวเองใช่
เรื่องของกิจกรรมกลุ่ม ถูกไหมครับ
อืมค่ะ
ครองคน แล้วก็เรื่องของทักษะการทำงานและการสอนนะครับ
ค่ะ การทำงานใช่
ซึ่งแบบทดสอบของเราเนี่ยหลากหลาย มีทั้งแบบที่เมื่อกี้บอกคือตัว ข้อคำถามแบบเชิงคุณภาพที่ 1 2 3 4 5 เป็นเชิงคุณภาพ มีให้ตอบคำถามแบบสั้นๆด้วยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
หรือมีให้ตอบแบบเยอะๆก็
แบบยาวๆมีหลากหลายอยู่
มีหลากหลายรูปแบบนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องกังวลทุกอย่างเป็นสิ่งที่คุณครูทำ นะครับ หรือ
ทำอยู่แล้วต้องตอบได้อยู่แล้ว
ถ้าทำต้องตอบได้ ถ้ามีต้องตอบได้นะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ถามคำถามอะไรยากนะครับ
ใช่
แต่ถ้าคุณครูไม่ทำอาจจะตอบไม่ได้ เพราะอะไรหรือ
เนาะใช่ถ้าไม่ได้ทำก็จะนึกไม่ออกว่าตัวเองทำอะไร
ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ ใช่ว่าถ้าทำเนี่ยมั่นใจว่าคุณครูตอบได้นะครับ
ค่ะ
เพราะเราดูแล้วว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณครูทำนะครับ แต่อย่างที่เมื่อสักครู่ได้บอกคือ กรอบกว้างๆอยู่ที่เอกสารตัวอย่างพฤติกรรมตามตัวบ่งชี้ตรงนี้ และเวลาทำแบบประเมินตรงนี้ ต้องบอกว่าเราเป็นข้อสอบที่แบบประเมินที่จับเวลา
คิดนานไม่ได้เพราะเออ
คิดนานไม่ได้เดี๋ยวเผื่อไปถามคนข้างๆ เฮ้ยเธอมาช่วยฉันตอบหน่อย
เนาะเออใช่
ไม่ได้
ไม่ได้
มันจะถูกจับเวลาไว้ เช่นข้อ1ให้เวลา1นาที พอผ่าน1นาทีปุ๊บ
ข้อสอบมาหันเลยอืมเพราะฉะนั้นต้องรีบทำ
มันก็จะเปลี่ยนข้อ เพราะ คือก็ห้ามไปลังละลังเลหรือถามคนข้างๆอะครับ
อื
เพราะทุกข้อมันจะถูกประเมินแล้วว่าข้อนี้อ่านปุ๊บตอบทันที
ม แบบประเมินมีกี่ข้อมีกี่ชุดคะอาจารย์อำนาจ
ครับผม ก็แบบประเมินนะครับจะมีทั้งหมด3ชุดนะครับ ชุดที่ 1จะเป็นของคุณครู
3 ชุด
นะครับตัวคุณครูประเมินตัวเอง
อืม
ตรงนี้จะเยอะหน่อยครับ มีทั้งหมดประมาณ 80 ข้อ อย่างที่เรียนแล้วนะครับ ใช้เวลาทำประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนั้น ไม่เกินนั้นนะครับ บางคนคือเราตั้งกรอบเวลาไว้ แต่บางคนทำเร็วทำช้าอะไรก็ว่ากันไป
อย่างผู้ประเมินก็เหมือนกันใช่ไหมคะผู้ประเมินคุณครู
ผู้ ไม่ สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะมาประเมินคุณครู เช่นเป็นผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
หรือว่า ชุมชน
ค่ะ
จะมีแบบสอบถามอีก1ชุด ซึ่งเป็นแบบสอบถามที่เหมือนกัน นะคะ
ใช้ไรไม่ได้ทำคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
จะทำคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือไม่คอมพิวเตอร์ก็ได้ ถ้าใครให้ข้อมูลเป็นคอมพิวเตอร์มา
อืม
เราก็ผ่านทำคอมพิวเตอร์
เราไป
แต่ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น เราจะส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านเป็นไปรษณีย์ตอบกลับ
อื ม ก็ระยะเวลาเหมือนกัน
ระยะเวลาเหมือนกัน ซึ่งของ คนที่เกี่ยวข้องบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานหรือชุมชนเนี่ยจะมีข้อคำถามน้อยกว่านะครับมีประมาณแค่40 ข้อ
อืมอ๋อไม่มากไม่มากไม่มากเหมือนเออ
ไม่มากครับแค่ 40 ข้อนะครับแต่ถ้าเป็นของนักเรียนก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่จะแตกต่างจากของผู้ใหญ่นะครับของผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานหรือชุมชนเนี่ยก็จะเป็น1ชุดนะครับของนักเรียนก็จะเป็นอีก1ชุดของนักเรียนก็จะประมาณ40ข้อเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม 40 ข้อไม่มากไม่เยอะไม่เยอะใช่
ไม่มากเหมือนกันนะครับงั้นเราจะมีแบบทดสอบทั้งหมด3 ชุด
3 ชุด
ชุดที่1คือของคุณครู
ที่จะต้องประเมินตนเอง
เยอะหน่อย ประเมินตนเอง
80ข้อ
ประมาณ80ข้อนะครับ
1 ชั่วโมง
ประมาณ1ชั่วโมงใช่ครับอันที่2ก็คือบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ ประมาณ 40 ข้อ
ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ 40ข้อนะครับและอันที่3คือของตัวนักเรียน
ก็ประมาณอีก40 ข้อใช่
ใช่ครับซึ่งจะมีข้อสอบทั้งหมด3ชุดที่ไม่เหมือนกันนะครับเป็นอย่างแล้วเรียนว่ากลุ่มที่ได้รับรางวัลก็คือกลุ่มที่มีผู้เข้าร่วมประเมินคืออย่างน้อย3 คน
3 คน
น้อยกว่า3ท่านก็ประเมินได้นะครับแต่ท่านจะไม่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลแต่ถ้าตั้งแต่3คนขึ้นไปถ้าท่านเกิน3คะแนน
ไม่ได้ อืมค่ะได้
ด้วยมี3คนขึ้นไปแล้วก็ได้แต่ละหัวข้อเนี่ยเกิน3คะแนนกรรมการก็จะลงไปเยี่ยม
ค่ะ แต่ละคนแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เพื่อรวมเป็นคะแนนกลุ่ม
ใช่นะครับซึ่งเราจะหาค่าเฉลี่ยของกลุ่ม
อืม
นะครับเวลาผลสถิติออกมานะครับต้องบอกว่าโอ้โหระบบเรา ไม่ธรรมดานะครับจ้างมืออาชีพทำนะเราไม่ได้ทำกันกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนะคือนอกจากเครื่องมือผ่านผู้ทรงแล้วระบบโปรแกรมก็ไปผ่านผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟจะออกมาเป็นกราฟเลยนะของแต่ละคนเนี่ยออกมาแบบนั้นเลย
ใช่ไหมค่ะ โอ้ไม่ธรรมดานะคะ
นะครับซึ่งหลายคนอาจจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วจะใช้คอมพิวเตอร์ยังไงจะกดตรงไหนจะประเมินยังไงเดี๋ยวเทปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างโปรแกรมตรงนี้มาโชว์ให้ท่านดูด้วย
มาอา
นะว่าตรงไหนแล้วจับเวลายังไงกดยังไงอย่างนั้น
อยากรู้จังเลย
ติดตามเทปหน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือการประเมินจริงๆเลยว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งคุณครูก็ได้ทำได้อย่างถูกต้องว่าใส่รหัสตรงไหน
อืม ค่ะ
กดปุ่มตรงไหนอะไรยังไงยังไงง่ายๆอย่างนี้ครับงั้นเทปนี้หวังว่าท่านคงจะเห็นภาพรวมในการประเมินรางวัลเครือข่ายครูดีของแผ่นดินแล้วนะครับแต่ถ้าสงสัย
ตรงไหนทำอะไรยังไงใช่
เข้าไปใน Facebook เลยครับแล้วก็เขียนคำถาม inbox ถามใน Facebook ของเราถามได้เลยนะครับมีคนคอยตอบอยู่แล้วนะครับก็ถามมาที่
ถามได้เลย ค่ะ
Facebook ตรงนั้นแต่ถ้าใครยังไม่ไปกดไลค์ Facebook เครือข่ายครูดีของแผ่นดินก็รีบไปกดไลค์ซะนะครับเพราะว่าข้อมูลความเคลื่อนไหวอยู่ในนั้นนะครับรวมถึง ท่านอื่นๆที่เป็นผู้ร่วมประเมินก็ไปกดไลค์ได้นะครับเปิดกว้างให้ทุกคนได้กดไลค์
ค่ะ
Facebook ตัวนั้นกันนะครับสำหรับเทปนี้มีอะไรสงสัยไหมครับ
ไม่มีค่ะอาค่ะ
ไม่มีนะครับก็เทปนี้ก็คงจะยุติเพียงเท่านี้แล้วเราเจอกันในเทปหน้ากับรายการ
ค่ะ ครบเครื่องเรื่องเครือข่ายค่ะสวัสดีค่ะ
ครบเครื่องเรื่องเครือข่ายครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ